ประเทศไทยมันเป็นประเทศโลกที่สาม เอาจริงๆก็อยากบอกว่าประเทศไทยไปเป็นประเทศโลกที่สามตอนไหน แล้วอะไรคือประเทศโลกที่หนึ่ง ประเทศโลกที่สอง ประเทศโลกที่สาม เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าประเทศโลกที่หนึ่งคือประเทศที่เจริญแล้วพัฒนาแล้ว ส่วนประเทศโลกที่สามก็เหมือนประเทศไทยนี่แหละ ประเทศที่กำลังพัฒนา หรือไม่ก็ประเทศที่ล้าหลัง จนหลายๆคนออกมาแซวว่าก่อนที่ไทยจะกลายเป็นประเทศโลกที่หนึ่งก็ต้องพยายามเป็นประเทศโลกที่สองให้ได้ซะก่อน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทุกคนเข้าใจผิดกันหมดเลย ซึ่งถ้าจะอธิบายประเทศโลกที่หนึ่งประเทศโลกที่สองประเทศโลกที่สามเราต้องย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็น คำว่าประเทศโลกที่สามถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงสงครามเย็นคือตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสี่เจ็ดถึงปีคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งในช่วงนั้นโลกของเราถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มประเทศโลกที่หนึ่งหมายถึงประเทศมหาอำนาจทุนนิยมนำโดยสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและประเทศในยุโรป ส่วนประเทศโลกที่สองคือกลุ่มสังคมนิยมนำโดยสหภาพโซเวียต ส่วนประเทศที่ยังไม่ได้เป็นทั้งทุนนิยมและสังคมนิยมหรือประเทศที่เลือกไม่ถูกที่จะอยู่ฝั่งไหนเรียกว่าประเทศโลกที่สาม ในฝากฝั่งของประเทศทุนนิยมหรือ Capitalism เป็นระบบเศรษฐกิจที่เอกชนสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินมีการผลิตเพื่อแสวงหาผลกำไรต่างจากยุคสมัยโบราณที่ผลิตเพื่อยังชีพเท่านั้นโดยทุนนิยมเริ่มก่อตัวอย่างช้าๆในยุโรปตะวันตกและมาบูมในช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมราวปีคศหนึ่งแปดสองศูนย์ถึงหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์โดยประเทศโลกที่หนึ่งก็อย่างที่แอดได้บอกในข้างต้นก็คือประเทศที่อยู่ฝ่ายเดียวกับสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นก็จะประกอบไปด้วยประเทศในยุโรปตะวันตกออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันฟิลิปปินส์เวียดนามใต้อิหร่านวงเล็บตอนที่เคยเป็นมิตรกับสหรัฐอเมริการวมไปถึงประเทศไทยของเราก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศโลกที่หนึ่งเช่นเดียวกันจะไม่ให้อยู่ฝั่งสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรในช่วงสมัยสงครามเวียดนามยังเคยเป็นฝ่ายสนับสนุนสหรัฐอเมริกาและยังเคยเป็นฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นไทยก็เลยถูกจัดว่าอยู่ในฝั่งสหรัฐอเมริกาถูกจัดให้เป็นประเทศโลกที่หนึ่ง โดยคาร์ล มาร์กซ์เห็นว่าเจ้ากรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลนั้นเป็นแกนกลางของทุนนิยมนี่แหละ นี่คือตัวปัญหาก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างนายทุนกับแรงงาน เมื่อย้อนกลับไปในเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว แน่นอนว่านายทุนกดขี่แรงงานแบบสุดๆ ก็เลยทำให้เกิดระบบสังคมนิยมที่จะรักษาความสุขสงบของแรงงานอุตสาหกรรมเอาไว้ โดยการควบคุมกิจกรรมทั้งหมดผ่านการวางแผนจากส่วนกลางแทนโดยเชื่อว่าทุกคนนั่นแหละคือเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกัน คนที่เชื่อมั่นในแนวทางของมาร์กซ์ก็มีตั้งแต่คอมมิวนิสต์อ่อนๆ ที่เน้นการปฏิรูปค่อยเป็นค่อยไป ไปจนถึงแบบ hardcore อย่างวลาดิเมียร์ เลนิน ผู้นำการปฏิวัติรัสเซียเมื่อปี
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด
ที่ไม่เห็นทางออกอื่นใดนอกจากการใช้กำลัง
We used to be best buddies, and now we're not. I wish you would tell me.
ซึ่งกล่าวสรุปของประเทศโลกที่สองนั่นก็คือประเทศที่อยู่ฝั่งคอมมิวนิสต์หรือฝั่งสหภาพโซเวียตที่ประกอบไปด้วยสหภาพโซเวียต จีน เกาหลีเหนือ เวียดนามเหนือ คิวบา และประเทศบริวารทั้งหลายของสหภาพโซเวียตในยุโรปตะวันออก รวมไปถึงประเทศในแอฟริกาในสมัยนั้น ส่วนประเทศโลกที่สามก็อย่างที่แอดได้บอกว่าประเทศที่ไม่ฝักฝ่ายใดฝักฝ่ายหนึ่งเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในทวีปแอฟริกา หรือประเทศอดีตอาณานิคมของชาติตะวันตก รวมไปถึงประเทศในลาตินอเมริกา พอหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองชัยชนะและบทบาทหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ทำให้สหรัฐอเมริกาก้าวหน้าขึ้นมาเป็นผู้นำโลกที่หนึ่ง ซึ่งมันตรงกันข้ามกับระบบสังคมนิยมที่ส่อแววว่าจะไปไม่รอด แรงงานเริ่มตระหนักว่าระบบกรรมสิทธิ์ทุกคนเป็นเจ้าของนั้นมันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น พวกเขาไม่สามารถมีปากมีเสียงได้ในโรงงานเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมแบบใดที่ไม่สามารถเอ่ยปากอะไรได้ สุดท้ายระบบทุนนิยมนั้นแย่ไปกว่าเดิม ไม่สามารถจัดสรรทรัพยากรให้ทุกคนได้เท่าเทียม เหมาะสม จึงทำให้ในสมัยปลายปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ผู้คนในสหภาพโซเวียตเริ่มอดอยาก และหลายแสนคนต้องเสียชีวิตจากการไม่มีอาหารนี่แหละ จึงทำให้ประเทศโลกที่สองเริ่มล่มสลายจีนเริ่มเปิดประเทศรับกลไกตลาดเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เยอรมนีตะวันออกเข้าร่วมกับเยอรมนีตะวันตกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ส่วนสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายแตกกระจายกันไปทั่วเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันก็เหลือประเทศโลกที่สองไม่กี่ประเทศเท่านั้น เช่น คิวบาและเกาหลีเหนือนั่นเอง อย่างไรก็ตามหลังจากสงครามเย็นจบลง ปรากฏว่าทฤษฎีการแบ่งโลกออกเป็นสามกลุ่มนี้ ถูกโยงไปใช้กับความเจริญและเศรษฐกิจ อย่างประเทศที่พัฒนาแล้วจะเป็นประเทศโลกที่หนึ่ง ส่วนประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่ด้อยพัฒนากลายเป็นประเทศโลกที่สามไปซะอย่างนั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็คนละเรื่องกันเลย นั่นหมายความว่าทั้งคนไทยและคนต่างชาติมองว่าประเทศโลกที่สามเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศล้าหลังแล้วก็โยงเข้าสู่ประเทศไทย ไทยคือประเทศโลกที่สามไม่เป็นความจริง สมัยก่อนเราคือประเทศโลกที่หนึ่งแท้ๆ แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปแนวนี้เห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลด้วยล่ะ ขอบคุณเม้นหนึ่งเม้นสองที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอกับคอมเมนต์สายไวต่างๆ ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ อยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์และที่สำคัญดันกันมาให้สุดๆได้ล่ะ เพื่อเผื่อคลิปหน้าอาจจะเป็นคอนเทนต์ของเพื่อนๆก็ได้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ